สวัสดีครับสำหรับใน EP ที่ 4 เราจะมาเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนในการทำรากเทียมอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับจะเริ่มจากการตรวจวินิจฉัยและวางแผนการรักษา โดยเราจะเริ่มจากการตรวจสุขภาพช่องปากอย่างละเอียดนะครับหลังจากนั้นเราจะมีการถ่ายภาพเพื่อบันทึกข้อมูลก่อนการรักษา รวมถึงทำการสแกนฟัน 3 มิติ สแกนช่องปากนะครับจากนั้นเราจะทำการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ทั้งเอ็กซเรย์2มิติและเอ็กซเรย์3มิติ เพื่อประเมินดูสภาพของกระดูก และนำมาวางแผนในการใส่รากฟันเทียม ร่วมกับโมเดลสแกนฟัน 3 มิตินะครับขั้นตอนต่อไปคือทันตแพทย์ก็จะนำข้อมูลทุกอย่างมาร่วมกันเพื่อวางแผนการรักษา โดยจะเริ่มวางแผนตั้งแต่เราจะใส่ฟันทั้งหมดกี่ซี่ เราจะวางตำแหน่งฟันที่ตำแหน่งไหน รูปร่างหน้าตาฟันจะเป็นอย่างไร แล้วถึงจะเลือกกำหนดตำแหน่งของรากฟันเทียมว่ารากฟันเทียมจะอยู่ตรงไหนของกระดูกขากรรไกรและจะต้องมีการปลูกกระดูกปลูกเหงือกเสริมเพิ่มเติมหรือไม่นะครับสำหรับในขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการเตรียมช่องปากก่อนการทำรากเทียมนะครับสำหรับการรักษาเกือบทุกๆอย่างในทางทันตกรรมเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการรักษาโรคต่างๆของเหงือกและฟันให้หายดีให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเหงือกอักเสบการมีหินปูนอยู่การมีคราบจุลินทรีย์อยู่หรือโรคฟันผุนะครับเราจะต้องรักษาทุกอย่างให้ในช่องปากปราศจากเชื้อโรคหลังจากนั้นจึงจะเริ่มทำการปลูกรากเทียมเข้าไปในกระดูกขากรรไกรนะครับในบางรายถ้าถอนฟันไปนานมากๆมีการสูญเสียเหงือกและกระดูกไปเยอะมากอาจจะจำเป็นต้องทำการปลูกกระดูกเพื่อเสริมความกว้างหรือความสูงของกระดูกก่อนที่จะทำรากเทียมนะครับสำหรับขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกรากเทียมเข้าไปในกระดูกขากรรไกรนะครับเราก็จะมีการใช้ยาชานะครับเราก็จะใส่ยาชาเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ไม่เจ็บในระหว่างทำนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่รากเทียมเข้าไปแล้วทำการปิดแผลรอให้เหงือกและกระดูกหายซึ่งเราจะต้องรออย่างน้อย 3-6 เดือนโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพของกระดูกหรือสุขภาพของผู้ป่วยในแต่ละรายนะครับสำหรับในขั้นตอนที่ 4 นะครับหลังจากที่รากฟันเทียมเชื่อมติดดีกับกระดูกแล้วเราจะทำการพิมพ์ปากหรือสแกนฟัน 3 มิติเพื่อระบุตำแหน่งของรากฟันเทียมและนำแบบพิมพ์ฟันหรือโมเดล 3 มิติที่ได้ไปทำการผลิตครอบฟันบนรากเทียมและทำการเลือก abutment ที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเพื่อมาใช้หรือในบางรายอาจจะทำการผลิตทั้ง abutment ซึ่งทำการ custom ผลิตเพื่อให้เหมาะสมกับเหงือกและกระดูกของผู้ป่วยรายนั้นโดยเฉพาะนะครับสำหรับในขั้นตอนที่ 5 นะครับหลังจากที่เราพิมพ์ปากเรียบร้อยแล้วเราจะมีแบบพิมพ์ฟันหรือโมเดล 3 มิติที่เราสแกนฟัน 3 มิติออกมาเราจะใช้โมเดล 3 มิตินี้ในการสร้างครอบฟันซึ่งขั้นตอนในการผลิตครอบฟันและการ ผลิต abutment จะใช้ระยะเวลาโดยประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของผู้ป่วยแต่ละรายว่าต้องดีไซน์อะไรเป็นเฉพาะหรือเปล่านะครับซึ่งในการผลิตครอบฟันเนี่ยเราก็จะทำการสร้างครอบฟันและ abutment ที่พอดีกับตำแหน่งรูปร่างของฟันณจุดนั้นในวัสดุของครอบฟันเราก็จะใช้เป็นครอบฟันเซรามิกล้วนตามที่ได้กล่าวไปนะครับในส่วนของ abutment ก็จะเป็นไทเทเนียมหรือในบางรายอย่างเช่นโดยเฉพาะในฟันหน้านะครับก็อาจจะจำเป็นจะต้องใช้ abutment ที่เป็นเซรามิกเพื่อให้มีสีที่เป็นธรรมชาตินะครับในขั้นตอนต่อไปคือการยึดครอบฟันเข้ากับตัวรากฟันเทียมเราจะทำการยึด abutment เข้ากับตัว fixture หลังจากนั้นเราก็จะทำการยึดครอบฟันเข้าไปกับตัว abutment นะครับหลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะสามารถมีฟันเป็นธรรมชาติที่สามารถใช้งานได้ทันทีและแข็งแรงสวยงามบดเคี้ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับหลังจากที่เราใส่รากเทียมไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่ต้องเน้นย้ำเลยคือรากฟันเทียมจำเป็นต้องได้รับการติดตามผลการรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ต่างจากรถยนต์ที่จะต้องมีการตรวจเช็คลมยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือตรวจเช็คอะไหล่ส่วนต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะครับในรากฟันเทียมมีส่วนประกอบที่ต้องอาศัยทั้งความฟิตในการยึดติดมีทั้งส่วนที่เป็นสกรูเป็นน็อตยึดและจำเป็นที่จะต้องมาให้ทันตแพทย์ตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอว่าส่วนประกอบต่างๆยังติดแน่นสมบูรณ์อยู่ถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามีการหลวมหรือหลุดของวัสดุบางอย่างอาจจะส่งผลทำให้เกิดการล้มเหลวของการรักษาถึงขั้นต้องผ่าตัดนำรากฟันเทียมออกเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการดูแลรากฟันเทียมสำหรับผู้ป่วยง่ายมากๆครับเราดูแลฟันธรรมชาติอย่างไรเราดูแลรากฟันเทียมแบบนั้นแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการดูแลสุขภาพช่องปากให้สะอาดเอี่ยมก่อนนะครับและเมื่อใส่รากเทียมแล้วก็จะสามารถดูแลรากฟันเทียมได้สะอาดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับระยะเวลาทั้งหมดในการทำรากฟันเทียมตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงการใส่ฟันจนได้ฟันกลับไปพร้อมใช้งานเราจะใช้เวลาทั้งหมดโดยประมาณ3เดือนในเคสที่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับในบางเคสที่อาจจะต้องมีการปลูกกระดูกปลูกเหงือกเนื่องจากถอนฟันมาเป็นระยะเวลานานมีกระดูกที่บางมากหรืออาจจะต้องมีการผ่าตัดอื่นๆเพิ่มเติมก็จะทำให้กระบวนการรักษายาวนานขึ้นนะครับอาจจะเป็น5เดือน6เดือนหรือบางรายอาจจะ9เดือนหรือ1ปีนะครับขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของแต่ละเคสนะครับ